ก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูผลงานของเราอีกหนึ่งที่นะครับเป็น Nursery English for Kids นะครับที่ลูกค้าได้ไว้วางใจให้เรามา renovate นะครับก็เพื่อจะเป็น Nursery ให้กับเด็กๆครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ วันนี้จะพามาดูหน้างาน English for Kids นะครับก็เป็น Nursery แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนติวเตอร์ภาษาอังกฤษสำหรับเด็กนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมตั้งแต่ด้านหน้าบ้านจนถึงภายในนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะถูก paint ด้วยตัวลายการ์ตูนต่างๆนะครับแล้วพอเราเข้ามาดูภายด้านในนะครับภายในเราก็ปูหญ้านะครับอันนี้ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่โครงหลังคาทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะครับเราเป็นคนทำทั้งหมดรวมถึงสนามหญ้านะครับแล้วก็คอกทั้งหมดนะครับ เน้นเนี่ยจริงๆก็เน้นสีพาสเทลทั้งหมดนะครับแล้วก็เน้นสีขาวเขียวนะครับแล้วก็เน้นไปทางพาสเทลเขียวแล้วก็ขาวนะครับ ตัว ตรงนี้ก็จะเป็นคอกสนามหญ้าเด็กเล่นของเด็กทั้งหมดนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นรอย paint ทั้งหมดนะครับ paint เนี่ยก็จะเป็นรูป สัตว์ต่างๆแล้วก็บวก เขียนว่า English for Kids นะครับคือหลักๆ Nursery ที่นี่นะครับก็คือเจ้าของก็คือคุณปุ้ยต้องการที่จะเป็นเนอร์เซอรี่ที่เน้นเป็นภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนะครับส่วนด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะใช้ตัวบังรางด้านหน้าเพื่อไม่ให้เห็นรางน้ำนะครับแล้วเน้นสีขาวให้ดูสวยทั้งหมดนะครับส่วนภายในเนี่ยด้านหน้าตัวเราที่จะเข้าตัวบ้านนะครับตัวภายในจะต้องกดปุ่มด้วยรีโมทแล้วก็บิดลูกบิดนะครับก็กดปุ่มแล้วเปิดนะครับมาดูกันครับ อ่าแล้วก็กดเปิดนะครับปลดล็อกด้วยระบบรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาไปเชิญชมด้านในครับ ด้านในก็จะมีทั้งหมดสองห้องนะครับห้องแรกเนี่ยเป็นเด็กเด็กเล็กนะครับแล้วก็ห้องตรงกลางก็สำหรับเด็กใหญ่หน่อยนะครับด้านข้างเนี่ยปูผนังด้วยสีพาสเทลแล้วก็มีตู้สำหรับเก็บล็อกเกอร์สำหรับเด็กนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ wall ทั้งหมดนะครับแล้วก็ทั้งสองห้องเนี่ยจะมีแอร์แล้วก็มีทีวีทั้งหมดนะครับในแต่ละห้องแยกออกจากกันและมีตัวห้อง control นะครับส่วนภายในตัวเวลาที่เกิดจะเดินจากภายนอกเข้ามาก็จะมีตัวสวิตช์ control นะครับปลดล็อกนะครับนะครับด้วยระบบแม่เหล็กนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับแม่เหล็ก ครับเช่นนะครับ นะครับพอกดปุ๊บก็จะปลดล็อก อ่าปลดล็อกเสร็จก็เดินมาเปิดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแล้วกันเพื่อให้เงียบนะครับก็ห้องทั้งสองห้องก็จะมีอิสระต่อจากกันนะครับทีวีภายในเดี๋ยวพามาชมห้องเล็กหน่อยครับ ห้องเล็กก็จะจุเด็กได้ประมาณหกคนนะครับสำหรับนอนหรือว่าเล่นกิจกรรมอะไรต่างๆหรือดูทีวีนะครับ ก็จะมีแอร์นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นกระจกทั้งหมดนะครับภายในนี้เรา renovate ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีทีวีแล้วก็ลำโพงแยกนะครับ ส่วนอีกห้องนึงนะครับห้องใหญ่นะครับอันนี้ก็จะกุผนังด้วยสีพาสเทลเหมือนกันยังอยู่คอนเซปต์นะครับด้านข้างก็เป็นกำแพงและมีแอร์นะครับ มีกล้องวงจรปิดนะครับทั้งหมดแปดจุดนะครับแล้วก็มีลำโพงนะครับมีทีวีนะครับแยกออกจากห้องเมื่อกี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปชมห้อง control หน่อยครับ ห้อง control จะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดตอนเดินขึ้นชั้นสองนะครับแต่ชั้นสองเนี่ยพอดีเจ้าของเนี่ยต้องการที่จะเก็บลักษณะเหมือนเดิมไว้เพราะต้องการประหยัดงบเพราะที่นี่คือเจ้าของเนี่ยเขาเน้นเช่านะครับ นี่ก็จะเป็นห้อง control ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นตัว control ของ mix เสียงที่แยกออกสองห้องนะครับแล้วก็จะมีไมค์สำหรับสอนเด็กๆแล้วก็จะมีเก็บเบาะเก็บอะไรสำหรับเด็กๆไว้นอนนะครับอยู่ด้านล่างทั้งหมดนะครับโอเคเดี๋ยวผมปิดครับ จุดนี้จะเป็นจุดทานข้าวของเด็กๆครับห้องรับประทานอาหารครับก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เด็กนะครับนั่งคู่กันแล้วก็นั่งรับประทานอาหารด้วยกันครับต่อมาเป็นห้องน้ำสำหรับเด็กนะครับ ห้องน้ำสำหรับเด็กเนี่ยเป็นจุดที่ ชักโครกนะครับหรือว่าอ่างล้างหน้าเราใช้ sizing ของเด็กโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวจะพามาชมหน่อยครับ เพื่อพัฒนาการให้เด็กเนี่ยเริ่มที่จะดูแลตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตในการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับโดยอาจารย์เนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับ สอนอังกฤษแล้วก็คอยดูแลลูกๆนะครับคุณปุ้ยให้คอนเซ็ปต์เป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็มาดูโซนอุ่นครับโซนอุ่น อันนี้ก็จะเป็นครัวนะครับห้องครัวเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวผมจะพามาชมครับ ห้องครัวนะครับครัวก็จะเป็นตู้บิวทั้งหมดปิดหน้าบานนะครับปิดด้วยโฟเมก้านะครับก็จะมีตู้ภายในทั้งหมดนะครับ ส่วนท่อด้านในก็จะมีบางรางนะครับบางรางเพื่อไม่ให้เห็นท่อน้ำนะครับอันนี้ก็จะเป็น soft close ทั้งหมดนะครับก็พอปิดปุ๊บก็จะนุ่มนะครับไม่ได้กระแทกปึ้งปั้งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราใส่เตาแก๊สเข้าไปด้านล่างนะครับ ปิดก็จะนุ่มเช่นกันนะครับอันนี้เป็นเตาเตาแก๊สของฮาฟเล่นะครับส่วนพื้นก็ไม่มีอะไรมากครับในโซนห้องนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับเครื่องซักผ้านะครับก็จะมีเครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบผ้านะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นครัวทั้งหมดแล้วก็มีตู้เย็นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นเก๊ะลิ้นชักนะครับสำหรับใส่ของเด็กช้อนจานชามนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังโซนจุดอาบน้ำของเด็กกันครับเชิญครับโอเคโซนจุดอาบน้ำของเด็กนะครับก็จะมีอ่างทั้งหมดสอง สองจุดนะครับเป็นสำหรับไว้แปรงฟันล้างหน้านะครับก็จะแบ่งสีใช้โดยสีพาสเทลนะครับเป็นกระเบื้องสีนะครับส่วนจุดอาบน้ำโอเคเดี๋ยวให้ กล้องดูนะครับแผนจุดอาบน้ำก็จะเป็นคล้ายๆโมเสสเป็นกระเบื้องคล้ายๆโมเสสนะครับแต่ใช้กระเบื้องเต็มแผ่นใหญ่นะครับแล้วก็มีจุดอาบน้ำของเด็กสองจุดนะครับ เพราะระหว่างวันเด็กคงต้องอาบน้ำนะครับ ก็จะมีโซนอาบน้ำโอเค มาดูตู้เก็บของของเด็กนิดนึงนะครับ ตู้ของเด็กเนี่ยก็จะมีเด็กนะครับ เก็บของตัวเราพ่อแม่ผู้ปกครองมาส่งจากหน้าบ้านนะครับ ก็จะเอาของเนี่ยมาเก็บใส่ตู้นี้ทั้งหมดนะครับ ช่องสำหรับเด็กแต่ละคนนะครับ ก็จะเป็นรางจับเนี่ยสแตนเลสนะครับ แล้วก็ปิดด้วยผิวโฟเมก้านะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ก็ขอจบสำหรับการนำเสนอนะครับ ผลงานของการ renovate ของบริษัท MI-SIX Construction นะครับ ไว้ที่จุดจุดนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ
Wow.